ไม่ง่ายเลยนะทุกคน เมื่อยมือมาก อุ้ย
ก็
ตักแก่กับทุกคน ครูยะหวาปาเทียมังนะคะ พบข้องดีแล้วทุกคน ราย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  มาเล่นกันหน่อย การตอกผ้าด้วยใบไม้ทุกคนอ๋อเดี๋ยวเราจะมาตอก
ได้ได้ค่ะได้
จะตั้งไว้ในนี้นะ
กระเป๋าได้เลือกกระเป๋าคนละใบกับครูแอนนะคะเดี๋ยวเราจะมาตอกเป๋าด้วยใบไม้
ได้ค่ะ ได้ครับเดี๋ยวน้องแต่ว่ามาฝาก
อ่าตอกเซ็ตเดี๋ยวเราจะใช้กันเลยทุกคน เดี๋ยวเลือกใบไม้ก่อนนะคะเอาใบไม้ได้ดี อ่าเขาให้เลือกได้กี่ใบอะคะนี่
เอ่อ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเตะค่ะ
แล้วแต่เลย
ใจตามใจเลยค่ะ
จ้ะ
<laughs> ไอ้ยะ
จะเป็นดอกไม้ก็ได้
โอ
แต่ถ้าเป็นดอกไม้
้ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวต้องสับที่ทูนิดนะคะ
อ่า
มันเป็นใบกันก็ต้องสับอันนี้
ให้หนำมันแห้งใช่ไหม
ค่ะพอมาพอว่ามันเปียกปุ๊บนี้อืม
มันจะเละ
ถูกต้องถูกต้อง
ไม่เป็นเส้น อ่า ใช่ไหมเข้าใจหลักการ ไอ้ยะอย่าเอาใบนี้วะสวยสวย เอาใบนี้ดีทุกคน
ลงไปเลือกเองแล้วแต่
บนหัวไปที่นิดเดียว
ได้
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวนี้เลย
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นใบนี้
ค่ะ
ลายมันจะสวยค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยแต่ออกสีเขียวเลยค่ะ
อ่าแต่เป็นใบนี้ลายสวย อ๋อ ซึ่งเราก็เลือกเด็ดปะนั่นใช่ไหมว่าเราจะเอาตรงไหน
ได้ค่ะเอาตรงไหนก็ได้นี่ใบขี้เล็กก็สวยนะ
ใบขี้เล็กก็ช่วยเรา
ใช่ค่ะซึ่งมันมันติดนี่ใบขี้เล็กก็สวยติดไปเลยค่ะใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งก่อนเดี๋ยวมันถูกน้ำ
ใบขี้เล็กนี่คือมันจะติดเลย
ติดเลยเฟิร์น
อื
สวย
นี่ก็ติด
ม
ค่ะไปเลย
สวย
สวยมาก
คือเอาเป็นการ
สวยมากเรา
ไม่ไม่ตัวเดเดโช
เป็นการเออออก
โอ้ยแม่แม่แม่คาเจียจังสวยทุกอันเลยตำปลือที่นี่
เดียว
เอา ไม่อย่างอย่างนี้เลยเอาหลายๆใบที่เรา
อืม
เราชอบ
เออ
อืม
เอาความชอบ
ไออันนี้
เอาความชอบ
จ้ะ
อันนี้ก็สวยเรา
แต่เสียดายเราไม่ได้เอาใบซักมาวันนี้เราว่า
อ่าใบซักไม่มีลาว
เราใบซักมันพ้นมันออก
ลูกตกไม่หรือว่านี่
ไม่อยากไม่อยากจะเดินที่ฉันก็
เอา
ก็ได้
อื
ดอกงาใส่ใส่
เอาดอกไม้ไปเลยมันจะ
ม
ได้เลย
สร้างจุดเด่น
แต่ป้าบอกนะว่าใบนั้นเดี๋ยวสีมันจะเยอะ
ไอ้ยะ นี่เหรอ
นุกค่ะใบอะไรแล้วไอไอ
กระบูเลือดไหมเออกับอะไรนะ
ไอสบู่เลือดไอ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 พิตาเนียอะไรนั่น
ไอ้นี่เหรอไอ้นี่ไหม
ใช่ค่ะมันออกสีชมพูสีแดงเลยอันนี้
ซี่เยอะ อ๋อโอเคเอาเอาเอา
ใบละสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ก็ชัดค่ะสีก็ชัด
ชอบชอบ เอานี้สีแดงแล้วได้แล้ว
ลูกมาเลือกนี่ใบขี้เล็กใบใบเฟิร์นนี้จะสวยแต่ใบเฟิร์น
เอาใบเฟิร์นใบเฟิร์น
ตัดได้เลยค่ะ
ไอ้ยะต้องตัดเองกันแล้วทุกคน
ตัดเลยเพื่อเพื่อเพื่อเราจะเอาในส่วนไหนของมันนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เราอยู่ว่าง
เดี๋ยวตัดตัดไม่ช่วยทำปลืนนี่ เออ เดี๋ยว เรียนเธอติดสิ
นี่เนี่ยเนี่ยสับเลยสีมันจะออกสวยเลยนี่
อืม
ดอกไม้เอาแล้วมา
อ่า
อันนี้ค่ะเดี๋ยว
อุปกรณ์ในการตอกผ้าทุกคนก็จะมีเนี่ย
เดี๋ยว
ตั้งใจกูไปก่อน
อ่าถุง
เอาตุ้งแยงไหนนั้นก่อนนะคะเดี๋ยว
อ่าเอาถุงเอาถุงแยงในนี้ก่อนเอาแยงพี่แอนแยงแยงแยง
ข้างในก่อน ตีตีตรงนี้ไม่ผือ
เออเอาถุงแยง ก็มีถุงผ้านะคะตอนนี้ครูก็เลือกเป้ามาหนึ่งใบแล้วก็เอาพลาสติกแยงเข้าไป
อะไรอะ โลกอร่อย
เสร็จแล้วมีคอนตอกทุกคนแล้วก็มีใบไม้ที่เราเลือกมาเออ
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตอกตอกตอก
ใช่พลังแรง
เลย
สวยสวยไอเนี่ยบอกออกมาสวยเหมือนกันใบเฟิร์น
ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่ายเลยทุกคน เมื่อยมือมาก อุ้ยแล้วตึงดอกแต่เลือกใบหมากแล้วเนุ๊ก
ผลงาน
ได้เลยยกเลย น้องยกเลย ได้เลยผลงาน
ไม่ อ่าช่วยช่วยเปิดติดเป้
ช่วยเพื่อนเอา
ได้เลย
ด้วยเลย
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้ไม่ติด
ติดมันติดจัดเลยบางบางบางเพื่อนไม่ติดบางก็ไม่เป็นเลย
ไม่
อ่
กาไม่กาไม่
เลย
า
เป็นไรนี่ค่ะ
ธรรมชาติ
นั่นแหละเพชรมือนั้น
เจ็บมือนะ
คิดมาร์กเลยทีนั้นน้อง เพชรมือมากทุกคนเอาดอกนี้แหละอย่ายอมแพ้
พอไปเทซอง
เล่เล่พยายามเล่เล่ทุกให้ติดริมนี้เลยนะคะเดี๋ยวเพื่อมาถ้าว่ามันไม่ติดนะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่น้องน้องเอ่อ
เอาผ้าอะไรเช็ด
อ๋อเดี๋ยวซี่มันผสมกันใช่ไหม
ไม่ปลือได้เอาลูไปข้างล่างมันก็ไม่ใช่เอาตั้ง
มาเดี๋ยวมันจะเลอะ
มันไม่สวยนะ
พยายามดึงดึงตรงให้มันตรงแต่แต่แต่เราตีเล่แต่ว่าตรงนี้ไม่ปืนแล้วแต่ว่าเพราะว่าที่เราดันดึงของ
อ่า นี่มีทุกใจเลยค่ะ
เอ๊ะ
อืม ไม่ไงไม่เอา
เด็กๆเคาะเป็นจังหวะเป็นเพลงแล้ว ที่ดีอันนี้ที่ดี เอาเปิด
โอ้
โอ้
น้ำมันหมากในใบนี้
สวยมันสีมัดยอมนู่นเลยนะ
เออย้อนพามาเจียวมาเอาต่อไปมันหลัง อ่าน อ่าน หนึ่งผลงาน ไปได้ที่นึกวันนี้นี่